อ่ะนี่ทุกคนนี่มุมนี้นะครับก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับที่มีขโมยเข้ามาขโมยปลาพี่เซียนเอกนะเขาก็จะเลาะในอันนี้เป็นพื้นที่ของพี่เซียนเอกแต่ด้านนอกไม่ใช่นะครับนะก็จะมีช่วงนี้มันไม่มีกำแพงนะครับ ก็จะมีการเข้ามานะแอบขโมยนะเข้ามาขโมยปลานะก็จะเข้ามาแล้วก็ข้ามร่องปลาไปหาปลานะครับนะพี่เซียนเอกจะพาไปดูนะใครที่เห็นพี่เซียนเอกทำคอนเทนต์ตรงนี้บ่อยๆก็จะเห็นนี่นะครับนี่ก็เป็น พื้นที่ที่พี่เซียนเอกทำคอนเทนต์ตกปลาอยู่บ่อยๆนะครับนะนี่ข้างนอกนี่ไม่ใช่นะครับข้างในนี้เป็นพื้นที่ของพี่เซียนเอกนะครับนี่อ่ะก็ต้องบอกว่านี่เลยนะเป็นช่องทางนะที่ ขโมยเข้ามาขโมยปลากัดของพี่เซียนเอกนะครับต้องบอกแบบนั้นเลยนะนี่เห็นปะ มันกว้างไงมันกว้างมันยาวนะแล้วพี่เซียนเอกก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับนะก็นะปลาหายอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆนะครับนะก็นี่เลยพี่เซียนเอกก็มีตัวช่วยนะครับสำหรับใครที่มีปัญหามีนะครับโจรมีขโมยเข้ามาในพื้นที่เข้ามาขโมยปลาใครที่เลี้ยงปลากัดพี่เซียนเอกมีขโมยมีเด็กๆเข้ามาขโมยปลากันนะครับพี่เซียนเอกมีตัวช่วยให้อีกหนึ่งตัวครับนี่เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูอ่ะนี่ครับทุกคนนี่คือกล้องวงจรปิดนะแล้วก็ใช้โซลาร์เซลล์ตรงนั้นนะครับอันนี้เป็น2เลนนะทุกคนนี่อันนี้พี่เซียนเอกกลับกล้องไว้นี่มีข้างหน้า1เลนเห็นปะแล้วก็มีฝั่งนี้อีก1เลนนี่พี่เซียนเอกกลับกล้องเอาไว้เห็นไหมครับนี่อันนี้ ก็คือจะได้เอาไว้ดูตลอดแนวนะครับนะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเห็นปะอย่างดีเลยเห็นปะนี่ เห็นปะอย่างแจ๋วเลยนะทุกคน นะเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันนะคืออะไรรู้ป่ะทุกคนตัวนี้ข้อดีของมันคือไม่ต้องเติมเน็ตไม่ต้องใช้เน็ตบ้านนะแล้วก็ไม่ต้องใช้พลังงานไฟฟ้านะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพราะมันเป็นโซลาร์เซลล์แบบนี้ นะครับแล้วตัวนี้ข้อดีคือไม่ต้องใช้ Wi-Fi ไม่ใช้ Wi-Fi ไม่พอนะครับตัวนี้ไม่ต้องเติมอินเทอร์เน็ตด้วยนะผู้ขายผู้ผลิตเนี่ยเขาฝัง eSIM มาแล้วเขาเติมเน็ตแบบเหมาจ่ายรวมมากับค่ากล้องไปแล้วเราใช้งานได้ฟรียาวๆเลยนะตัวนี้โคตรดีเลยทุกคนตัวนี้นะพี่เซนเอกได้มาเป็นตัวที่2นะครับสำหรับกล้องวงจรปิดนะที่เอามาติดในฟาร์มนะข้อดีของมันนะตัวเนี้ยมันดีตรงที่เราไม่ต้องไปเติมเงินนะเราไม่ต้องไปเชื่อมต่อ Wi-Fi ผู้ผลิตย้ำเลยนะผู้ผลิตเขาฝัง eSIM มาแล้วเขาเติมเน็ตมาให้เราเหมาจ่ายรวมกับค่ากล้องมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาเติมอีกนะไม่ต้องมาใช้รายเดือนอะไรให้วุ่นวายเอากล้องมาติดเอาแผงโซลาร์เซลล์ติดรับแสงจบเลยนะครับนะแล้วเป็นกล้อง2เลนอย่างดีเลยนะบังคับได้อยู่ที่ไหนก็ดูได้นะครับตัวนี้แต่ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวพี่เซนเอกปักตะกร้าไว้ให้ซ้ายมือด้านล่างนะครับ